โอ้โหคู่นี้ เจอฝนอย่างหนัก เวลาตอนนี้ก็5 โมงกว่านะครับ ลูกนี้ได้ฟรีคิกครับโยลูกที่ราชานั้นโดนรวบล้มลงมา ไซนุดเดนลากกันมาครับล้ำหน้าเลยครับล้ำหน้าเลยฮะ เจโรเอ็มร้อยสัก เจโรเอ็มวางแรงขึ้นมา แล้วก็ไปติดผู้เล่นของคนนี้คือวันชัยครับ ผู้บรรยายนี่ก็จะรู้จักนักเตะของตอนนี้ ดูไม่ค่อยออกเจโรเอ็มร้อยสักครับ เอาละครับอาจิกีนออกใจลูกทีมครับดูใจลูกทีมเป็นอาจิกีนแล้วครับตอนนี้ โดนผลเสียบอลนั้นร่างเล็กลงมาค่อนข้างเยอะครับนักเตะ ชนะโต๊ะหีมเข้าไปเจอกับแม่ ตกโอ้โห ตอนนี้คล้ายๆกับเราเล่นกีฬาในน้ำพอลน้ำมาแล้วครับส่งไกลลูกนี้อานนท์เอาลูกพักตก ไม่อานนท์กล้ามากครับลูกนี้ ยืนนิ่งมากครับอานนท์เลยแล้ว อานนท์โด่งแรงขึ้นมาครับจุดพูดแรงขึ้นมา รถมัสรี หมายเลข20คนนี้คือ นักอาบิดีน แล้วก็อิดาริสหมายเลข เอาแล้วครับแม่ พยายามที่จะทำเกมขึ้นมาครับหมายเลข9นั่นคือสุทธินันท์อีกแอร์ครับหมายเลข9คนนี้ครับสุทธินันท์ ขึ้นมาให้กับบิลัน บิลันต่อไปที่อัศนัย ล้ำหน้าครับล้ำหน้า บุรมานวางบอลมาติดบิลัน ลูกนี้อยู่ที่ไซนุดิน สุดที่นันอีกแอร์คนนี้คือฮาจิกิน ฮาจิกินยังล็อกหลบลูกนี้ฮาจิกินวากแม่ แต่ไปติดเจโรเอมแต่ก็เอาแล้วครับซาเล่แหละซาเล่ขึ้นมาแล้วไม่โอ้โห ซาเล่และแอร์ครับไม่หลุดลูกนี้โมโหลูกนี้ชนะ พยายามที่จะยิงสวนขึ้นมาสุทธินัน สุทธินันไม่จ่ายครับแต่ลูกนี้แต่ว่าลูกนั้นไปติดที่แจ็คโอ ฮาจิกินครับไปไม่ได้เหมือนกัน ลูกนี้รับรองวันนี้ลูกนี้คู่นี้รับรองเหนื่อยครับ เตะแล้วเตะไม่ไปครับเหนียวมากครับ เหนียวหนืดอย่างกับว่า เตะแล้วยืดยาดอืดงานตลอดลูกนั้นไปอยู่ในน้ำจะไม่กลิ้งได้สะดวกฮาจิกินครับเห็นเป็น <laughs> โอ้โห วันนี้ ใน 30-60 นาทีแรกในชั่วโมงแรกนั้น ไม่สมจิต ซาเละและแอร์เจอบุรหาน ลูกนี้ไปที่ไฮสกีครับเติมเกมขึ้นไปใหม่จังหวะนี้ไปได้หรือเปล่า จุลมุนโอ้โหจุลมุนเกินคำบรรยายจริงๆครับในแมตช์นี้เอาแล้วครับลากขึ้นแล้วชนะยิงไม่ไปครับ ยิงไม่เกิดที่อานนท์โอ้ลูกนี้อานนท์สามารถออกมาไม่ได้ ไม่กวีนั้น ลูกนี้กวีนั้นวิ่งเข้าไปแล้วครับแต่ว่าช้ากว่าอานนท์กรุ๊ปลูกไปแล้วก็ อานนท์นั้น วางบอลแรงขึ้นมา รอซาน แพ้มาให้ไฮสกิน อาชิกเกมต่อไปที่ชนะ ชนะไหลแล้วกวี แล้วก็ลูกนี้อัศนัยสนิทล้ำครับหมายเลข10ลากขึ้นมาเจอสกิน รถมัสริอัศนัยโอ้โห เวลาล้มมันสไลด์ไกลครับเพราะสนามมันลื่นครับ แหมถือว่า ในปีนี้เจอแมตช์นี้นะครับ เป็นแมตช์ที่ว่ากันว่าเล่นแบบเล่นโปโลน้ำนะฮะ ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกของเทศบาล9สั่งให้นักเตะถอยครับ บิลันเตะไปติดกำแพง ลูกนี้ออกครับเตะมุมครับ เตะมุมเป็นของเทศบาล9บิลันช่างมานครับจะเป็นผู้เตะ บิลันเปิดสวยข้างหน้าแม่แต่ว่าลูกนี้ไม่มีใครได้เติมไม่มีใครได้ ยิงสวนเข้าไปเลยครับอัศนัย ลูกออกหรือเปล่า เอาละครับ เสียงฟ้าร้องครึมคำมาอีกแล้วฮะ หากว่ามีฟ้าแลบปรับผู้บรรยาย